เรื่องราวเริ่มต้นที่จิมมี่คอลลอนนักฆ่ามืออาชีพวัยเก่าที่เคยทำงานให้กับอาชญากรชื่อดังชอนแม็กไกวและตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกผิดจากการกระทำในอดีตเขาเป็นคนที่มีความสัมพันธ์แย่กับลูกชายของเขาไมคอลลอน ซึ่งเขาไม่ได้ติดต่อมาหลายปีแล้ววันหนึ่งไมกลับมาในชีวิตของเขาในฐานะพยานในคดีฆาตกรรมที่เชื่อมโยงกับการฆาตกรรมของลูกชายของชอนแม็กไกวเรื่องราวเริ่มยุ่งงอเหยิงเมื่อไมตัดสินใจเป็นพยานในคดีฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับชอนแม็กไกวโดยไม่รู้ตัวว่าเขาได้ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายจากทั้งชอนและจิมมี่พ่อของเขาเองทั้งคู่จึงต้องหาทางหลบหนีจากการตามล่าและพยายามปกป้องชีวิตของไมขณะที่ชอนต้องการแก้ชอนทราบว่าคนที่ฆ่าลูกชายของเขาคือจิมมี่แต่เขาตัดสินใจไม่ฆ่าจิมมี่ในทันทีเพราะเขาต้องการใช้จิมมี่เป็นเครื่องมือในการเอาคืนใหม่และใช้เขาในการตามหาลูกชายของจิมมี่ที่เป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้การไล่ล่าจึงเริ่มต้นขึ้นจิมมี่ต้องต่อสู้กับตัวเองในการตัดสินใจว่าจะเลือกปกป้องลูกชายของเขาหรือยอมให้ชอนดำเนินการต่อไปทั้งจิมมี่และไมถูกไล่ล่าอย่างหนักจากชอนและลูกน้องของเขาในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างพ่อและลูกก็เริ่มซับซ้อนขึ้นพวกเขาไม่สามารถหนีจากความผิดพลาดในอดีตได้แต่พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดจิมมี่พยายามจะพูดคุยกับไมว่าเขาตัดสินใจอย่างไรในการปกป้องเขาจากชอนและจะพาทุกคนออกจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไรเมื่อเวลาผ่านไปทั้งจิมมี่และไมต้องเผชิญกับการเลือกที่ยากลำบากโดยจิมมี่ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ชอนสังหารลูกชายของเขาแม้ว่าชอนจะเป็นคนที่เขาเคยทำงานให้ก็ตามในตอนนี้จิมมี่ต้องทำการต่อสู้สุดได้เพื่อปกป้องครอบครัวของเขาและหาทางหยุดยั้งการตามล่าของชอนหลังจากการหลบหนีและการต่อสู้ที่ยากลำบากในหลายๆช่วงเวลาจิมมี่ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับชอนและลูกน้องของเขาเพื่อหยุดยั้งวงจรของการแก้แค้นจิมมี่เลือกที่จะฆ่าคนที่เคยเป็นเพื่อนเก่าและผู้ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียทุกสิ่งในชีวิตเพื่อให้ไมได้มีชีวิตรอดในตอนสุดท้ายจิมมี่และไมต้องเผชิญหน้ากับชอนและกลุ่มของเขาในการต่อสู้สุดท้ายในสถานที่รกร้างจิมมี่ถูกบังคับให้ตัดสินใจว่าเขาจะยอมให้ชอนฆ่าเขาหรือจะสู้เพื่อชีวิตของเขาและไม่หลังจากการต่อสู้ที่รุนแรงชอนถูกฆ่าตายและจิมมี่ต้องยอมรับความจริงว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบจากอดีตได้แต่เขาก็สามารถปกป้องลูกชายของเขาและพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับไมหลังจากการต่อสู้และการแก้แค้นทั้งหมดจิมมี่และไมต่างก็ได้รับบาดแผลทางจิตใจและร่างกายแต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่การที่จิมมี่เลือกที่จะปกป้องลูกชายของเขาทำให้ไมเริ่มเห็นความสำคัญของความสัมพันธ์ในครอบครัวและการให้อภัย